คือผัก2 อาทิตย์ของข้าพเจ้า
อืม
ครับ
30 มื้อเฮ้ย2 อาทิตย์
เดี๋ยว
2 อาทิตย์
14 มื้อ
ห่างกันเท่าไหร่
งามบ่ครับ ดูดินนะครับ มีเศษไม้สักที่พี่เจริญบอกยังมาที่วัดน่ะ
คืออะไรก็ได้ และจะบอกนะว่า
ถ่านครับถ่านมันจะดูดความชื้นและไล่แมลงถ่านกำมะถัน
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะทำให้ดินโปร่งเพราะดินเหนียวต้องใช้ถ่าน
ถ้าดินมันฟูดินมันร่วนซุย ปลูกอะไรก็งามไม่ได้ฟิกเฉพาะว่าเป็นตัวผักสลัดนะคะ
แมลงจะกลัวไฟ เราจับไปเลยแล้วมันเป็นถ่านแล้วก็
ที่รักไม่ใช่แค่ผักสลัดนะถ้าคุณทำดินได้อย่างนี้อ่ะขออนุญาตเก็บออกปลูกอะไรก็งาม
จับเลยครับจับเลย
จับเลยจ้ะ เนี่ยค่ะเห็นไหม
อืมอืม
และบอกเลยว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะคุณมีอะไรก็ใส่อันนั้น
ค่ะ
อันนี้ระวังนะคะ แม่ตะเคียนขออนุญาตนะ
ฮะ
อันนี้เป็นเศษไม้ที่กึงมาจากเสาไม้ตะเคียนที่วัดก็เอามาใส่เหมือนกัน
อืม
คืออะไรก็ได้มันไม่มีความตายตัวเห็นดินภูเขาไหมคะอนุมานว่ามันคือดินภูเขา ใบไม้เศษไม้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทับถมลงมามันยังทำให้ร่วนซุย
อืม
อืม
แล้วต้นไม้บนภูเขาไม่ตายนะถ้าไม่มีใครไปเผา
อืม
อันเนี้ยคือครูอิงความเป็นดินภูเขา มีอะไรใส่อันนั้นถึงบอกว่าไม่ฟิกไม่จำเป็นต้องเป็นเค้กอ้อยไม่จำเป็นต้องเป็นเนเปียไม่จำเป็นต้อง ขอเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้ดินเหนียวกระจายอนุภาคออกเพราะดินเหนียวของที่นี่คือเหนียวจนขาแทงหน่อไม่ได้
ทราย
ทรายก็ได้ทรายก็ดีแต่ถ้าไม่มีอะไรก็ได้อะไรก็ได้คือเราสังเกตไปว่าใส่ไปเรื่อยๆจนมันร่วนซุย
อ๋อ ค่ะ
ใส่ไปเรื่อยๆจนมันร่วนซุยมันไม่เกาะกันแล้วอะค่ะเนี่ยค่ะ
ต้องใส่ดินสูง
ไม่จำเป็นที่ใส่จริงๆรากพืชแค่คืบเดียวก็ได้
อืม
คืบเดียวก็ประมาณ20 เซนก็ได้แต่คืบของครูมันจะสั้นไปหน่อย
20 เซนเนาะ
ที่เราถามว่าทำไมอันนี้ต้องสูงเวอร์จริงๆไม่ใช่อะไรมาม่าตั้งใจปลูกพืชตระกูลพืชหัวเช่นพวกหัวไชเท้า
พื้นเป็นอะไร
แครอท เพิ่นทำให้แต่ว่าพอเห็นครูปลูกผักสลัดแล้วมีรายได้แล้วบวกกับเราได้แบ่งปันความรู้ให้พี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยยกแปลงผักที่เพิ่นจะทำกินเนี่ยให้กับครูเพื่อเอามาบอกต่อพวกเราในนี้มีอะไรเท่าที่ทุกคนเห็นในนี้มีก้อนถ่าน
อย่างเช่น เช่น
มี ก้อนถ่านก็มีแต่เราไม่ได้ถ่านชาโคหรืออะไรนะถ่านก้อนน้อยๆนี่แหละ
แล้ว
คือถ่านหุงข้าวใช่ไหมครับ
เราปลูก ได้กี่รอบคะ
ใช่ค่ะ ก็แปลงพวกนี้ปลูกมา3 ปีแล้วมั้ง
ไม่ต้องเปลี่ยนดินเหรอคะ
ก็ไม่ได้ยกออกมานะคะแต่เราใช้วิธีปรุงแต่เวลาเยอะมากๆเราก็ตักออกเข้าใจไหมคะตักออก
สามรอบเหรอ เติมท่อ อ๋อ
ใช่ เพราะว่าที่บอกว่าที่นี่ไม่ได้ตักออกเพราะว่าดินมันเยอะ เราเลยเหนื่อย แต่ถ้ามันสูงจริง ๆ เราก็จะตักออกไปปลูกตัวอื่นบ้าง แล้วเราก็เอาตัวใหม่มาปรุง เข้าใจไหมคะ เอาตัวใหม่มาปรุงก็เหมือนเอาอาหารอันดีๆ ลงมาให้มันกินจำความรู้สึกของการจับดินของที่นี่ไว้นะคุณรับประกันว่าถ้าพวกคุณกลับไปบ้านแล้วไปทำดินให้เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ย ต่อให้วันนี้งานยุ่งมากๆ ลืมรดน้ำผักก็ไม่ตาย
ค่ะ
แต่ในขณะที่ดินของบางที่อยากให้มันร่วน ขอกลับบ้านกำหนึ่งขอก็ให้
เผื่อจะเป็นเชื้อที่ดี
แต่จะได้แม่ตะเคียนกลับไปด้วยนะคะ สบายเขียวๆครูไม่รู้นะ
คุณติ๊กคะความสูง
ต้องคันตูด
เห็นที่สูงมาก จริงๆเนี่ยจะเป็นต้องสูงขนาดนี้ไหม
อันไหนคะ
เนี่ยความสูงของผัก
ตรงไหน
เราจะปลูกผักสลัด
ของแปลง
จริงมันไม่ต้องสูง
แล้วในตูดเลยเหรอ
รากต้นเดียว
จริงๆอันนี้ก็คือสูงไปนิดนึงใช่ไหม
มันสูงเพราะว่าหม่าม้าจะเอาไว้ปลูกพวกพืชตระกูลหัว แต่ว่าเพิ่นยกให้ติ๊กปลูกผักสลัดเพื่อที่จะได้เอาแปลงมาสอนพวกเราด้วยนะคะ ก็เลยเพิ่นเสียสละมากแหละ
ไม่ได้
ครูครับขออนุญาตครับ
ครับ
ข้างล่างเนี้ยมันมีรูระบายน้ำ
ข้างล่างมันมีรูระบายน้ำไหมข้างล่างนี่มันเป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูปที่ไม่ได้ยา เราวางไว้เฉย ถ้าน้ำไหลลงไปเยอะๆ มันก็จะลงไปข้างล่าง
ออกซอกซอก
ครับผม แต่ถ้าคุ้ยลงไปลึกๆ จะเจอไส้เดือนซึ่งตัวใหญ่มาก
เรามาใส่ไป
ไม่ได้ใส่อะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ครูเลี้ยง
เกิดเอง
รองก้นหลุมด้วย
ขี้มัน
ขี้ไส้เดือน มันก็จะเต็มอยู่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องพรวนดินอะไรมากมาย
มันเกิดเองใช่ไหมครับ
ครับ มาเอง ป่ะ คือมันก็จะไม่ตรงที่หลุมเดิม แต่มันก็จะหลุมใหม่มันก็จะมีอาหาร แล้วมุมนั้นมันก็จะยังมั่นใจว่าเราปรุงดินได้ดีมันก็จะยังมีอาหารอยู่
ก็คือก็ยังมีสารอาหารของมันอยู่
ใช่ อานสุดก็เต็มที่3รอบก็ปรุงมันใหม่อีกสักรอบนึง แต่ระหว่างนี้ก็คือ ถ้าผักตัวเนี้ย มันใช้อาหารเยอะ มันอาหารไม่พอมันจะเหลือง มันจะฟ้องอาการจากใบล่าง เข้าใจไหมคะ มันจะเหลือง แต่ถ้าขาดเป็นบางตัวมันจะเหลืองแบบกระดอนกระด่าง คือเหลืองเป็นบางจุด ถ้าเกิดเหลืองจากใบล่างคืออาหารไม่พอ เราก็จะโรยทุก10วันก็คือ10กับ20แล้วก็ค่อยใช้ตัวคลาดเล็กอะค่ะพรวนดิน เพราะว่าถ้าพุ่มอย่างนี้เราทำอะไรเขาไม่ได้แล้ว เราเก็บอย่างเดียว
ก็คือรอบต่อไปเราก็ต้องปรุงใหม่
ใช่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ทำง่ายๆ ลองดู เดี๋ยวรอกันก่อน รอกันให้มาครบก่อนเนาะเดี๋ยวตัดให้ดู
ถอนหายใจอะไรละรอ
หลักคร่าวๆก็คือสามขอบสามรอบแล้วก็
ใช่ค่ะ
ปรุงดิน
3รอบนี่ปรุงหนักรอบนึงนะ
โอเค ที่เหลือก็ดูตามอาการ
แต่ระหว่างขอบนี้ก็คือดูตามอาการแล้วก็เติมอาหารทุก10วันจะดี
ครับ
เพราะว่าถ้าอย่างเป็นตัวเนี้ย
ครับ
ยิ่งเราอยากให้เขาต้นใหญ่เขาก็ยิ่งดึงสารอาหารไปกินเยอะ นะคะ แล้วถ้าเขา เราให้น้ำหมักถึงเนี่ย มันก็จะยิ่งเบ่ง นี่ยังคิดอยู่เลยว่าอาจจะต้องเลือกตัดต้นใหญ่ออก เพื่อให้น้องๆได้โตขึ้น เพราะว่าบางอันมันยังไม่ไขใจ
ก็ยัง เล็กอยู่
มันยังเล็กอยู่
อันนี้กี่วันแล้วคุณติ๊ก
กี่วันแล้วมันขาดอายุอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ38วัน
อาจารย์ติ๊กนี่เป็นเมล็ดเคลือบหรือเมล็ดเปลือยฮะ
เปลือยจ้ะชุดนี้เปลือยจ้ะ
เปลือยเลยฮะ
หลังจากประสบปัญหาเสียไป8แปลงรอบนี้ไม่มีเมล็ดเคลือบ
โอ้โห
แต่ไอชุดที่ยกไปให้ดูนั่นเป็นเคลือบ บอกอย่างตรงๆแมนๆเลยไอที่ยกไปให้ดูนั่นคือเมล็ดเคลือบแต่ไอตัวเนี้ยเปลือย
เปลือยยังได้ขนาดนี้
นะจ๊ะ มันอยู่ที่คุณภาพของดินแต่จริงๆแล้วเขาก็ยังอ่อนแอแล้วก็ห่างน้ำหมักฟ้องจากอะไรดูใบของเขาดิ
อืม อืม
เห็นไหมจริงๆถ้าเขาแข็งแรงด้วยตัวเขาเอง หนอนนี่มันจะไม่ได้แอม แมลงจะไม่ค่อยได้แทะหรอก
อืม
เพราะว่าเวลาอย่างที่บอกถ้าเขาแข็งแรงจริงอะ
อืม
แมลงมันอยากรบกวนเขาก็กัดไม่เข้าเพราะถ้าสันใบเนี่ยถ้าพี่น้องสังเกตสันใบของพืชมันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง เขาจะมีขนของตัวเขาเองมันจะป้องกันตัวเขาเองได้ ใต้ล่างเนี่ยมันจะมีเดี๋ยวนะ พี่หนูแม่ขอใบหนึ่งลูกอ่ะ พี่ดูนะ สันเนี่ยมันจะมีใบของเขาเอง พืชมันจะมีตัว กลิ่นตัวรสชาติหรือว่าตัวขนที่พวกเรามองไม่เห็นแต่เขาจะมีตัวปกป้องตัวเขาเองอยู่นะแม้แต่รสชาติ
อืม อืมอืม อืม
จริงๆรสชาติของผักสลัดถ้ามันยังขมเหมือนเดิมแมลงก็ไม่อยากกวนหรอกเรามาปรับเองเพื่อให้มันถูกปากมนุษย์หนอนมันก็เลยชอบไปด้วย
อืม อืม
อันนี้เราก็ต้องยอมรับเหมือนกัน
แต่นี้ยังทานได้ใช่ไหมครูติ๊ก
ได้จ้ะตัดออกให้ดูเฉยๆว่าถ้าผักแข็งแรงอ่ะมันจะมีตัวที่ป้องกันตัวมันเองได้
ส่วนอันที่ครูติ๊กบอกอันนี้มันใหญ่มันไม่ครบ45วันที่ครูติ๊กบอกแต่เราสามารถตัดขายก่อนได้เลยใช่ไหมครับถ้าต้น
อยู่ที่เราเอาใจเราเป็นที่ตั้งเราอยากกินเราอยากขายแบบไหนตอนนี้ตลาดที่กรุงเทพกำลังมาแรงในเรื่องผักต้นเล็กแต่เราสามารถดีดราคาขึ้นได้อย่าไปขายโลละ100ถ้าในเมื่อผักฉันอายุยังไม่ได้ฉันขาย100ฉันก็ขาดทุนใช่ไหมล่ะเพราะอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
ผัก ใหญ่ก็จริงแต่น้ำหนักไม่ได้มันเหมือนคนร่างกายอวบอวบแบบยุ่นยุ่น
อืม
อืม
ไม่แกนไม่เต็มนะคะนี่คือข้อต่าง บางคนบอกอยากกินผักต้นเล็กจะได้เยอะๆเอาราคามันอาจจะต้องสูงกว่าเพราะว่าอายุเขายังเก็บเกี่ยวไม่ได้เนาะ
โทษนะครับ ส่งป้ายชื่อคืน
ครับส่งป้ายชื่อคืนด้วยนะครับ อ่ะโอเคคาดว่ามาพร้อมแล้วนะคะคราวนี้มาดูการตัดผักแบบที่ครูบอกเนาะใจอ่ะอยากให้ทุกคน
ดูไหมครับ
เลือกที่จะเจียน3 มีดก็มันจะเหมือนการกรีดยางพารานะ
ขอบคุณครับผม
ส่งด้านนู้นเลยครับ
ขอบคุณครับ
อันแรก
ส่งด้านนู้นนะครับ
ตัดให้จำดินอย่างที่ครูบอกก็คือเนี่ย
ส่งกลับครับ
ตัดลงไปลึกๆ
เขาจะไปทางนู้น
อืม
ก็จะประมาณนี้ยางเขาเริ่มออกมาแล้วนะคะ
รบกวนหน่อยนะครับขอบคุณครับ
ยางเริ่มออกละ ก็จะวางไปอย่างเงี้ย วางลงไปอย่างนี้ วางแล้วก็ตั้งไว้เพื่อไม่ให้ยางมันไหลลงไปในแนวนี้นะคะเดี๋ยวเมื่อกี้ใครบอกต้นไหนใหญ่ก็เริ่มอ่ะ ต้นนี้เหรอต้น ต้นนี้ดีกว่า
พี่ติ๊กขออนุญาตถามนิดนึงนะฮะในเมื่อเราไม่เอารากมันไว้อะครับทำไมเราไม่ถอนไปทั้งต้นเลยแล้วไปตัด ในโรงทำโรงผลิตของเราครับ
ก็ถ้าเป็นพี่ติ๊กอะพี่ติ๊กจะตัดก่อนแล้วค่อยมา รื้อรากทีหลัง ถ้าถอนไปทั้งรากทั้งดินมันช้ำและทำอย่างเงี้ยไวกว่า แล้วมันลดเวลาที่มีดแรก เราจะไปเจียนแค่มีดสองมีดสามเข้าใจไหมคะ
อ๋อเพราะว่ามันตัดไปมันก็ใช้
ใช่ ระหว่างนี้น้องมันก็จะไหลยางออกมา เข้าใจไหมคะ อ้าวไหนใครเห็นต้นไหนใหญ่ๆ ซอยกันเบิ้ง อ่ะโอเคอ่ะ เพราะว่าครั้งนี้จะต้องตัดผักใบบางไปด้วย เพื่อที่พี่น้องจะได้เห็นว่ามิกสลัดเป็นยังไง ตัดให้มันจำๆก็คือชิดๆเห็นไหมคะ ถ้าบางคนบอกฉันก็รู้แล้วนี่ว่าใบนี้มันจะแก่ฉันไม่เอาปาดตรงนี้ แล้วแต่เอาที่สบายใจ
No สน no care ค่ะ
แล้วแต่ผู้เจ้าก็ยั่วข่อยตัดอยู่นี่ล่ะสนุก
ขอซับไตเติ้ลด้วยค่ะ
อีนี่แม่งก็เชื่อคนง่าย ดูเห็นไหมทุกคนดูนะคะ ยางไหลแล้ว มีใครอยากชิมยางผักไหมคะ โอ้
ผมเหรอ
จะชิม
ลองไหมจ๊ะใครจะชิม
ลอง
ไม่เป็นพิษนะ
จ้ารับประกัน
คนทิ้งเลยค่ะ
ชิมเลยครับ ชิมแหนม
เอา เดี๋ยวอย่าเฝ้าเอาครูใจดีครูให้มีสองจะได้ไม่โหด จ้าเบาหวานลดแน่
พี่ติ๊กค่ะพี่ติ๊ก
อ๋อ ได้เลยที่รักเดี๋ยวนะเมื่อกี้มีใครอยาก
ถึงไหม
ต่อยจักหน่อย
อร่อยอร่อยยางออกก็ได้ครับเขาอยากกินยาง
อ่ะได้
เริ่มไม่อยากกินผักสลัด
เริ่มไม่อยากกินผักแล้วอยากกินยาง
ยางกันดีกว่า
ทำหน้าเหมือนกินน้ำตาล
ไม่อยากกินผักแล้วอยากกินยางมัน
ผมมาก
แต่เราต้องลอง จะได้รู้ เพราะถ้าเราล้างมันไม่สะอาดอ่ะ
ผมปิดเลยขมเหมือนบอระเพ็ดเลย
กลิ่นมันแบบไอ้นี่
อาจจะไปโดนขี้วัว
ไม่เป็นไรขี้วัวหมักแล้ว
ออร์แกนิกพี่
จ้าขี้วัวหมักแล้ว
หวาน
หวานเจี๊ยบเลย
ไม่เท่าไหร่
มันก็ไม่ได้
ผมติ๊กครับ
เลยไม่มีเพื่อนผมแล้วมันมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันเลยครับ ผมยังยาง
เหมือนยางยายา
ผมไม่เลิกอะครับ
ขมยังคอ
แบบนี้เอาเซาซี ผม
ผมน้ำลายติดรถอะพี่
พี่เอ็กซ์คือดูดนิ้วเลย
ผมจริงๆนี่ถ้าไม่เอายางออกนี่คือกินไม่ได้
เป็นไงคะพี่เอ็กซ์อร่อยไหม
เอาเขาเต็มนิ้วเลยเมื่อกี้
เหมือนกัน
ไอ้นี่ขมมีกลิ่น
เหมือนชิมแรกมันยังไม่กระจาย
มันขมมีกลิ่น
มันจะแบบ
ใช่ บอกเลยว่า
เหมือนน้ำลายมันไปทำ
กลไกการปกป้องตัวมันเอง จริงๆยิ่งผักแข็งแรง
กินได้ยังไง
มันจะยิ่งมีการปกป้องตัวมันเอง ถ้ามันเป็นรสชาติเดิมหนอนไม่ชอบเนี่ยยางยังมีอยู่เห็นไหมยางยังมีอยู่เยอะ
ใหญ่ใหญ่
ทุก
ใหญ่เลย
ใหญ่
คุณติ๊กคุณ
ลองจ้ะ ที่รักจ๋าลองเลยจ้ะลองจ้ะ
เหมือนกันไหมคะ
อันนี้ขมมีกลิ่น
งั้นหนูไม่ชิมละ หนูเข็ดตั้งแต่อันแรกแล้วเนี่ย
ถือไป
จางหน่อยอันนี้จาง
อันนี้ขมมีกลิ่นนะ
ไม่ทำชิมแล้วค่ะหนูเชื่อหนูเชื่อ
ไม่เคยเห็นสักรุ่นที่จะมาชิม รุ่นแรกนะคะนี่
ไม่เผื่อ
คุณติ๊กทุก
ยังไม่เจอยางแดง
ทุกพันต้องสามมีดใช่ไหมครับ
ควรจะอย่างนั้น
ทุกพันเลยใช่ไหมครับ
ยิ่งยางแดงนี่สายโหดขอบอก
สายโหด
เผื่อลิ้นเขาเป็นผื่นขึ้นมาแกจะรับผิดชอบไหมวะ
ตัวนี้ยางสายโหด เนี่ย
ไหลแล้วอ่ะ
ไหลแล้วอ่ะ
พันแดงจะยางเยอะกว่า
ผมไหม
คุณติ๊กเวลาเฉือนนี่มันเฉือนเอียงๆนี่ครับ
ไม่ขมนะ อันนี้ไม่ขม
ไม่ขมใช่ไหมคะ
ไม่ขม ถ้าไม่ขมผมไม่ลองเลย
1 2 1 2กินแล้วสามไม่มีความรู้สึก
ลิ้นชาไปแล้ว
ลิ้นชา
คือพี่ติ๊กบอกว่าฉันก็ไม่เคยกิน
ที่ป่าเนี่ยกำลังคิดว่ามันมีด้วยเหรอว่าที่ผัก
มันเป็นไปได้ไง
ไม่ขมจ้ะที่รัก
ไม่ขมครับ
อันนี้
เก่งจังเลย
ไม่ขมนิดเดียว
เนี่ยเฉพาะตัดตรงนู้นแล้วกินมาถึงนี่แล้วเลย
จริงเหม็นมาก
กินมาถึงนี่แล้ว
เขียวอ่ะ
มีโปรโมชั่นไหมว่าใครตัดแล้วก็กลับบ้านได้เลย
ในแปลงนี้
ผมหนูโดนหลอกแล้ว
ยกเว้น
ใครอยากรู้ว่าผมเอาไหมเชื่อไหมเพราะว่าฉันโดนหลอกแล้ว งวดที่แล้วบ้านและสวนมา ผมเป็นบอระเพ็ดอีก เจ้ายังไม่เชื่อเขา พี่ติ๊กเฮียหมูเอา2 โลนะผักสลัด ของเฮียหมู
โอเค
อยากนมใช่ไหม
ต้องล้างเพราะว่าเราตัดไม่ใช่เวลา
ต้องไปหา
ไม่มันไม่ได้นี่ด้วยมันไม่
คุณติ๊กครับเวลาตัดนี่ประมาณกี่โมงครับเนี่ยช่วงเช้าเย็น
จริงๆ จะบอกว่า
ระวังมันทับต้นเล็กครับพี่
ที่เขาตัดผักกันตอนเช้า เพราะว่าถ้าน้องยังไม่ร้อนใช่ไหมคะ เข้าใจความเป็นคนไหมถ้าเป็นเราอะเรายังกินน้ำได้อยู่ ระบบเลือดเราจะยังไม่หนืดเนาะมันก็ smooth ใช่ไหมคะ มันก็โอเค ยิ่งตัดเช้ามันจะรีดยางออกมาแบบสบายๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ผักร้อนแล้ว น้ำที่เป็นเหมือนระบบเลือดของเขาที่อยู่กลางใจแกนเนี่ย มันจะออกไปตามแขน ออกไปตามแขน ถึงเราจะรีดน้ำออก มันก็จะยังติดอยู่ตามแขน ถึงพยายามรีดมันก็จะยังมีรสขมอยู่บ้าง อันนี้ลองแล้วถึงมาบอกต่อนะ แต่จริงๆแล้วก็คือถ้าเช้าได้ก็ดี ไม่ก็เย็นเลย แต่ระหว่างวันก็ให้อาบน้ำแต่ถ้าที่ผ่านมามันยังขมอยู่ วันที่ใกล้ๆตัดอาบน้ำมันก็จะจางลง มันเหมือนระบบเลือดของคนเลยมันน่าทึ่ง ลองดูนะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะต้องขมอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ ลองดูอันนี้ง่าย ๆ
เพราะฉะนั้นเช้าเรารดน้ำเสร็จแล้วเราก็ตัดใช่ไหมรดน้ำเสร็จทิ้งไว้แป๊บนึงแล้วเราก็มาตัด
ใช่ค่ะ ถ้าเราวันนี้มีออเดอร์ เคล็ดลับของการเพิ่มน้ำหนักก็คือวันนี้มีออเดอร์ใช่ไหม มีออเดอร์ประมาณ8โมงสัก6โมงเช้าอัดน้ำก่อน พอมันหมาดน้ำนิดนึงเรามาตัด มันเหมือนเด็กมันอวบน้ำมันได้กินน้ำเพิ่มขึ้นประมาณนั้น น้ำหนักต่างใช่ไหมคะ จริงไหมจอย ต่างไหม แล้วบางคนนะเขาจะรู้เลยว่าถ้าเขารู้ออเดอร์ล่วงหน้า เมื่อวานอัดน้ำวันนี้อัดน้ำจากสมมุติว่าจะได้แค่ประมาณ6โล7โล ดีขึ้นเป็น10อันนี้คือกลไก เหมือนมีอยู่พี่คนนึงแกบอกไหนวะพี่แกบอกว่ามันอวบน้ำภาษาแม่บอกว่าอ้วน้ำมันอ้ว
มันช้ำนะ
แต่ว่าผักแบบนี้คือถ้าเราเรียกน้ำหนักด้วยน้ำมากเกินไปมันช้ำง่าย พี่ถึงบอกว่าให้มันเป็นความแข็งแรงตามปกติของผัก ถ้าเราปรุงดินดีได้กินน้ำหมักดียังไงซะมันก็แข็งแรงแล้วก็อวบได้น้ำหนักนะไป